วัดอยู่ไหนอะพ่อ
โน่นไง ถ้าใครได้ขึ้นไปบนยอดเขาชาติหน้าจะสวยกว่าเก่าอีก100 เท่า
โหต่อเลยค่ะ
เฮ้ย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 
กาเมเขาห้ามคิดชู้แต่ถ้าผัวเขาไม่อยู่จัดไปจัดไป
นี่โยมสองคนมาเล่นมุกตลกอะไรกันในวัดแบบนี้จังหวะมันไม่คม สวัสดี
สวีดัต
หลอดไฟ
ไลฟอร์ด
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็น พระ หลวงพ่อจะส่งหลวงพี่ไปศึกษาธรรมที่กรุงเทพ
กรุงเทพ
กูว่าพวกเราหลงแล้วว่ะ
จะหลงหนึ่งอะไรวะกูบอกแล้วกูเคยมาแล้วไง
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับมึงกับหลวงพี่
รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่พูดอะไรเกรงใจพระเหลืองกันบ้างตามกูมา
พระใหม่มาจากบ้านนอกเหรอ
ครับ
เห็นว่าจะมาศึกษาธรรม
วัดเนี้ยเขามีแต่พระในกรุงเทพนะ
เข้าใจบ่
วันนี้หลวงพ่อจะแนะนำพระอาจารย์พระมหาสมพร
สมปองครับผมคิดจะสึกไหมครับเนี่ย
รอทหารเดินผ่านนะครับ
ทำไมต้องรอให้ทหารเดินผ่านครับ
ทหารผ่านศึก อยู่กับพระจะกลัวทำไมล่ะผี
เส้นมันยึดมาช่วยกันกดศพ
โยมโน
โอ้ย หน้าเป็นคุณนะ
ฟังไหม
ชัดไหม
ชัด
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยม
ใช่โยชิเน็ตไอดอลปะเนี่ย
เน็ตไอดอลญาติโยมของเน็ตใจวัดตรงนี้ไวไฟ วัดหลวงพี่ 4G เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยม
ใครอะ ทำแบบนี้ได้ไงใบเฟิร์น
เด็ดเดี่ยว
พาผู้ชายมาใส่บาตรเนี่ย
เฉียบขาด
รู้ไหมว่าหลวงพี่เขาจะคิดยังไง
สตรองมาก
ถ้าทำแบบนี้นะไม่ถอดเสื้อผ้าแล้วจูบปากกันต่อหน้าหลวงพี่อะ
ได้ด้วยเหรอ
ใส่บาตรดีกว่าโยม
วัดหลวงพี่ 4G
แล้วสองคนนั้นเขาตบกันทำไมอะหลวงพี่
แย่งผู้ชาย
ใครอะหลวงพี่
อาตมานี่แหละ
เข้าไปเดี๋ยวญาติโยมสาดน้ำก็เปียกกันสิ
โอ้ที่เนี่ยเขาไม่สาดพระหรอกครับหลวงพ่อ
หลวงพี่